ธนาคารออมสินอาจมีการบันทึกภาพและเสียงของท่าน ระหว่างการเข้าร่วมกิจกรรมกับธนาคาร สามารถศึกษาประกาศนโยบายความเป็นส่วนตัวของธนาคารออมสินเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์หรือ คิว อาร์ Code ด้านล่างค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับตลาดนัดออนไลน์ Style GSB ตอนนี้ พี พี ก็พาทุกคนมาอยู่กับวิวสวยๆกันที่เขาสามมุกจังหวัดชลบุรีค่ะ วันนี้จะขอพาทุกคนไปตามหาร้านยำร้านหนึ่งที่กำลังเป็นกระแสมากๆตอนนี้ ไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนกับร้านเจ๊ฝนแซ่บซิ่งชลบุรีนั่นเองค่ะ เขาว่ากันว่าเมนูเด็ดของร้านนี้ก็คือยำยกรสจะยกรสยังไงน่าทานขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราตามไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้พีพีก็พาทุกคนมาอยู่ที่ร้านยำที่แซ่บทั้งยำแซ่บทั้งเจ้าของนะคะ พี่ฝนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่ฝนแนะนำตัวหน่อยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ร้านยำแซ่บซิ่งชลบุรีนะคะสำหรับที่ที่เราเคยขายประจำอยู่ที่ในตัวเมืองชลโดยปกติแล้วนะคะ อย่างที่ทุกคนได้ทราบดีนะคะ ปีนี้นะคะ ตลอดทั้งปีเราได้ปรับธุรกิจมาเป็นจากที่ประจำเราออกงานอีเวนต์หรือว่าเป็นแซ่บซิ่ง on tour นั่นเองค่ะ
ค่ะอย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าร้านแซ่บซิ่งเนี่ยเป็นร้านที่ดังมากๆ แต่อยากให้พี่ฝนเล่าย้อนกลับไปก่อนดีกว่าค่ะว่าจุดเริ่มต้นของการมาเปิดร้านยำแซ่บซิ่งอะค่ะ มีที่มาที่ไปยังไงคะพี่ฝน
ก็ อาชีพอาชีพก่อนจะมาเป็นร้านอาหารหรือร้านยำเลยก็คือเราทำนี่แหละค่ะเสื้อผ้าเป็น organize แต่งหน้าทำผมเช่าชุดอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วคราวนี้ก็ พอดีคุณแม่ก็ได้มาอยู่ด้วย เราก็เลยคิดว่าเอออยากเปิดร้านอาหารเล็กๆ เป็นร้านส้มตำร้านอาหารเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เปิดมาได้ประมาณสักน่าจะประมาณ สามถึงสี่ ปีได้นะคะ ก่อนอันนั้นเป็นยุคก่อนโควิด
ค่ะ
แล้วพอเริ่มเข้าปีที่ห้าเราก็เจอสถานการณ์โควิดนั่นเองนะคะสำหรับซีซั่นแรกเลยนะคะ พอโดนโควิดมาเสร็จปั๊บ
ค่ะ
อ่าก็โดยที่โดยที่เราก็เป็นผู้ประกอบการร้านค้าร้านเล็กๆเงี้ยค่ะ ทางธนาคารออมสินนะคะได้มีรู้สึกว่าจะเป็นสินเชื่อ โควิดที่ช่วยเหลือนะคะ ดอกเบี้ยต่ำนะคะ หนึ่งหมื่นบาทใน step แรกเลยที่ได้รู้จักกับธนาคารออมสิน
ค่ะ
แต่ปกติเราก็เป็นลูกค้าของทางธนาคารออมสินอยู่แล้ว ใช่
ค่ะ ก็เลยมาเปิดเป็นร้านยำใช่ไหมคะพี่ฝน
ใช่ มาเปิดเป็นร้านยำ พอมาเจอโควิดปุ๊บก็เราก็เลยมามากู้ตรงนี้ก่อน
ค่ะ
ช่วยเหลือ หนึ่งหมื่น บาทก่อน เพื่อที่เพื่อที่จะเป็นทุน เพื่อที่จะเป็นทุนสำรองตอนนั้นอ่ะหนึ่งหมื่นอ่ะ ก็ใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยไปโดยปกติ แล้วคราวเนี้ยพอจากร้านนั่งกลายเป็นร้านยำ โดยที่แบบพี่ก็ต้องปรับว่าเออทุนก้อนเนี้ยเราจะทำยังไงดี เพราะว่า
ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทเราก็ต้องมีการคิดและวางแผนในรูปแบบร้านค้าอย่างที่เราเคยนั่งอยู่
ค่ะ
เราก็เลยต้องอ่าย่อย่อลงมาให้ให้ให้อยู่ในขนาดที่เล็กลง ก็คือเป็นรถซาเล้งนั่นเอง
ค่ะ
ใช่ก็เลยเป็นที่มาของร้านยำแซ่บซิ่งค่ะกะทุนก้อนแรก
อืม
หนึ่งหมื่น บาท
ค่ะมาพูดถึงในเรื่องของยำของร้านเราดีกว่าค่ะพี่ฝน ร้านเราเนี่ยมีจุดเด่นที่แตกต่างจากร้านอื่นๆยังไงบ้างคะพี่ฝน
มีฝนว่ายำหรือเมนูของทุกร้านก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองอยู่แล้ว โดยปกติอย่างอย่างทั่วไปถ้าเราไปนั่งทานร้านอาหารเนี่ย
ค่ะ
โดยอย่างที่ฝนชอบไปฝนก็จะเจอเต็มที่ก็จะประมาณยำสามไข่อะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
แต่เราคิดว่าเออมันได้มากกว่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยฝนว่าเออถ้าได้มากกว่านี้เราเราน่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 าจะเพิ่มจากสามเป็นสี่เป็นห้าเราก็ลอง
อืม
อ่าสำรวจวัตถุดิบดูก่อนว่ามีอะไรที่จะเพิ่มขึ้นได้บ้างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
จากโดยปกติร้านอาหารทั่วไปก็จะมียำไข่ปูแมงดาไข่ปลานี่คือยำสามไข่ที่เราเจอกันบ่อยๆตามร้านอาหารทั่วไป
ค่ะ
เราฝนก็เลยคิดว่าเออไข่ปลาหมึกกล้วย อันนี้ก็น่าสนใจแล้วก็ไข่แดงเค็มอันเนี้ยก็เลยเป็นยำห้าไข่ แล้วก็อีกเมนูหนึ่ง
ค่ะ
signature ก็จะเป็นตัวยำยกรส
ค่ะ
ยำยกรสก็คือจะรวมทุกอย่างเลยนะคะ จะรวมทุกอย่างจะมีปูม้าหอยแครงกุ้งปลาแซลมอนอ่าแล้วก็รวมทั้งหมดห้าไข่ตรงนี้ใช่
พูดถึงในเรื่องของน้ำยำดีกว่าค่ะพี่ฝนเห็นว่ามีทั้งแบบปลาร้าและไม่ปลาร้าเลยใช่ไหมคะ
อือหือ ใช่ค่ะน้ำยำของเราก็จะมีทั้งปลาร้าและไม่ปลาร้านะคะ ฝาสีดำเป็นปลาร้าส่วนฝาสีขาวเป็นไม่ปลาร้านะคะ เดี๋ยวฝนจะขอเล่าย้อนไปในจุดเริ่มต้นในช่วงที่ทำทำยำใหม่ๆ คือเราเราจะปรุงน้ำยำกันโดยที่หลังร้านเลย เนื่องด้วยจำนวนผู้บริโภคเพิ่มขึ้นหรือธุรกิจเราโตขึ้น ถ้าเราจะถ้าเราจะปรุงปรุงในจำนวนที่เยอะๆตรงนั้นเลยบางทีหนึ่งแมลงวัน
ค่ะ
ฝุ่นละอองฝอยอะไรอย่างเงี้ยฝนก็เลยคิดว่าเออถ้างั้นอ่ะเราต้องเราปรุงที่ครัวปิดแบบวันต่อวันดีกว่าไหมอย่างเรามาอย่างเงี้ยเช้าเราปรุงเราแพ็คเสร็จปุ๊บเราล้างทำความสะอาดแล้วเราก็มาจำหน่ายเลยแบบแบบวันต่อวันฝนก็เลยให้ความสำคัญในในเรื่องนี้ถึงกลายมาเป็นจากใส่ถุงมัดมาเป็นใส่กล่องจากใส่กล่องก็มาเป็นบรรจุแบบขวดแบบนี้สะดวกพร้อมทานนี่เราจะก็จะแยกให้แบบนี้อยู่แล้ว ลูกค้าส่วนมากเดินทางไกลมาก็จะไม่ยำเลยเพราะว่าไปถึงบ้านเขาก็จะราดแบบนี้ใช่
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านยำที่ต้องมาลองชิมดูนะคะอ่ะให้พี่ฝนฝากร้านหน่อยดีกว่าค่ะ หน้าร้านตั้งอยู่ที่ไหนอะไรยังไง แล้วก็ช่องทางการติดต่อออนไลน์มีอะไรบ้างคะพี่ฝน
อ่าโอเคนะคะ ก็ ขอฝากนะคะ ร้านยำแซ่บซิ่งชลบุรีนะคะ จากที่เคยขายประจำอยู่นะคะ ในตัวเมืองชลบุรีนะคะ ปีนี้นะคะ และปีต่อๆไปนะคะ เราก็จะได้พบกันนะคะ ในทุกพื้นที่ก็จะมีแต่ความแซ่บกับเรานะคะ ร้านยำแซ่บซิ่งชลบุรีนะคะ on tour นะคะ ฝากติดตามได้ทางเพจ Facebook นะคะแซ่บซิ่งชลบุรีและสวยแซ่บซิ่งชลบุรีค่ะ หรือสามารถโทรศัพท์สอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สาม เก้า หก เก้า เก้า สอง สี่ นะคะ ยังไงฝากด้วยค่ะ
ค่ะ ก่อนจากกันพี่ฝนมีอะไรอยากฝากถึงธนาคารออมสินของเราสักนิดนึงไหมคะ
โอเคค่ะ ยังไงนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ธนาคารออมสินนะคะ ที่อ่าได้มอบโอกาสนะคะ ให้ผู้ประกอบการนะคะ ไม่ว่าจะขนาดเล็กและหรือขนาดใหญ่นะคะ ได้ปรึกษาในเรื่องของสินเชื่อหรือเงินลงทุนนะคะ ดอกเบี้ย ดอกเบี้ยต่ำนะคะ แล้วก็รวดเร็วทันใจค่ะ และฝนก็เป็นหนึ่งใน ลูกค้าของธนาคารออมสินที่อยู่กันมายาวนานจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ฝนนะคะ ที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับเราวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นอีกหนึ่งร้านที่ถ้าได้มาเที่ยวชลบุรีต้องแวะมาลิ้มลองให้ได้นะคะ เพราะวัตถุดิบของเขาเนี่ยสดสะอาดทานกับน้ำยำรสแซ่บนะคะ เข้ากันสุดๆไปเลย หรือใครนะคะที่อยากซื้อน้ำยำไปทำกินเองที่บ้านเขาก็มีขายแยกให้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะน่าเสียดายมากๆที่เวลาของ พี พี หมดลงแล้วนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพจตลาดออนไลน์ Style GSB ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ธนาคารออมสินเพื่อสังคมเพื่อคนไทยทุกคน